มามาเด้อเดี๋ยวนี้ก้อยปลาใส่มดแดง
แต่เวลากินข้าวแล้วบ่บัดนี้
เวลากินข้าวแล้วย่ายมองกินมื้อนี้ย่ายมองกินแล้ว
อุ้ยมาไกลกันเนาะบัดนี้
มากินตัวยางมื้อนี้
สิได้ข้านขึ้นอีกแล้วนี่อย่ามันหักเนาะ กินจนสิเป็นหมูล่ะแต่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 
นักนักแห้งปานนั้นบ่อะ
คัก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  โอ้เป็นแต่แสบใส่ละ
เอาเอาที่นี่
คลิปนี้ผมต้องหลาย
อ่าอืมเอาที่นี่มา
กินข้าวในกันพี่น้องเอาสวัสดีแฟนพี่เขาแน่พุ่น
ครับครับอ่ากูมืออร่อยเนาะ
เพิ่นซองอยู่พุ่น คู่มือคู่มือ
อืม อ่า
คักได้นี่มีมีลาบ เขาเอิ้นก้อยก้อยยังก็
ลาบเนี่ยก้อยปลาใส่มดแดง
ก้อยปลาจะมาแดงพี่น้องบุกกาเฮ็ดเงี้ยงแห้งนี่ติดลมอีก
ลงไปย่างยังมันบ่มีน้ำ
กูบ่มีน้ำเนาะ แต่โอ้ยกักกันเนาะบัดนี้เนาะ
ต้มปลาไข่เต็มท้องเรื่องอยู่
เออ
ว้าย เข้าขี้ที่ได้ป่ะนี่
เออ เออ
โอ้ยดอกลม
กักกักกักพี่น้อง สัญญาณมันห่อนกับ ปิดไว้โอ้สัญญาณมันแห้ง
เนี่ยระยะของมัน
อากาศเย็นไง
กินเบิดอยู่ตรงมันนี่
โอ้ยเนาะบัดเนี่ย ไข่ปลาตัวเนี่ย
อืม
โอ้คักเด้อพี่น้องไหมพี่
นี่ไม่ดอกไม่ไข่ไก่ดอก
ไข่ปลาอีเลยเลยพุ่นเห็นบ่ทั้งพุ่น อืม เดี๋ยวมันอื่นสิลง คลิปไปตึกกับปลาเนี่ยล่ะ มื้อนี้กินซะก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นสิ ถ่ายไว้เรียบร้อยครับเดี๋ยวสิให้พ่อแม่ไอ้น้องเขาเบิ่งว่า
กินก่อนพ่อนทีหลังเนาะ
อืม ว่าเพิ่นใส่วีซ่าหยังอ่ะ มันค่อยได้ปลา โอ้ได้หลายดีพี่น้อง ตึกว่านเดียวเนี่ย แต่ตัวได้เก่าโตมีแต่บักใหญ่ๆเนี่ย
มือฟุก
โอ้ถ้าสั่งก็ สองโตต่อสามโลสี่โล เนาะ
เต็มเตียนอีเดียอยู่
อืม
ไม่อย่างนี่
เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวนี้พี่น้อง น้ำซ่าเจ้าคือ ยศศาสตร์เนาะ
ไม่ระวัง
หมดตอนบ่น้ำซ่า
แม่น
อืม
หมดลงน้ำผึ้งที่
น้ำซ่าได้น้ำผึ้งนะ อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมา
เรื่องแม่นบ่
อืมบ่ เขาแรงๆพี่น้องตอนนี้ก็บ่มันสิเกือบหก เกือบหกโมงเนาะ
หืม
ห้าโมงกว่ามา
เออยกโมงเหรอ
อืม
เดี๋ยวแปดนาที
เราคือแจ้ง บ่มีสาวเล็กน้อย โทรมาอีกบ่นี่เขาติดมือเห็นมั้ย
อืม
มันผู้ใดทักมาบอกกินข้าวกับหยังเขาหูเลย
อืม
กินข้าวแต่ละเทื่อนี่ เสียงไล่มันจะก้องแกงมาเลยเนี่ย
มันนี่เงียบผิดปกติ
อืม
อืมอืมเพิ่นเอาเมียมา
หืม
เมียมาหาโป้เนี่ย เมียเป่าเมียอ่าน
พวกน่ะ
อืม
เอ้ยมันมาจากทางไหนนะ
จัก
บ่เห็นเรามาทาง
มันโดนมาเถอะ
อืม เออเพิ่นไปหลอกเขามาสิมีเรื่องเขาบ่ล่ะ
หนูไปเสียเงินให้ไผเด้อ
<laughs> หมาอยู่นี่ก็ มีแต่ตัวดีๆพี่น้อง มีแต่ตัวอยากมาอยู่
มาบ่อยเมื่อแต่ละตัว
อืม เลี้ยงแต่เขาแต่ว่าหังจะมาอยู่ เจ้าของใจดี
ดีบ่สวยบ่แนว
อืม ยามมีของดีๆก็ให้กินยามมีน่ะก็
โอ้ยคนไอ้หมากินไก่คนกินส้มผักพี่น้องไงหรือว่าทำได
อืม บางเทื่อก็ให้กินข้าวซื่อมันก็กินมา
นั่น สิปนี้ตัวใหญ่ตัวละกิโลจะต้องให้หมากิน
อืม
คนกินก็สมผักแป้นสมผักเสียนไปซั่นนะครับ
อืม
มันมาส่วนกันมาเตะไปเรื่อยนึงไป
<coughs> โอ้ คักคัก อืม อืม สมป่วยรวยพี่น้อง ของแท้เลยไหมเนี่ยอยากพี่ก็ครบเอา อืม
นี่เฮ็ดส่งไข่ปลาเนาะน้อยหลายเฮ็ดส่งไข่ไว้
อืม สุดยอดเลย
อืม โอ้ตัวอยู่ขังไว้อยู่ในตู้เย็นก็ที่ไข่มีแต่ไข่เบิดน่ะในท้อง
ประวัติศาสตร์เด้อคือเห็นลุงเรา ตึกสามเทื่อสี่เทื่อแล้วก็ได้เทื่อต่อ
ฟุกฟุกฟุกแห้งบ่นี่
อืม
แล้วหาหากินน้ำมูลน่ะบ่หมานผมน่ะเป็นจังไดมา ถ้าไปผู้เดียวแต่พอได้อยู่
อืม มื้อนี้นอนเล่นๆเนี่ย นอนเล่นๆอยู่สวนโกโก้ คิดว่าแต่สิกำลังสิมาล่ะวะ
มันฮ้อนก็ได้ลงในน้ำมันหน้านะ
มันฮ้อน ลงน้ำแล้วก็เลยบอกว่าลองเอาแหไป ย่อมมึงนะฮะมันติดปลาที่บ่ได้ซื้อกับข้าว อืม ก็หลับไปอยู่ซื่อๆอยู่ ว่าแต่แหมันติดไอ้นั่น ติดขอนติดไม้
บัดนี้ได้บินมาคือโลกเจ้านะ
อืม เบิ่งขึ้นมาและหอบขึ้นมาไม่ตัวนี้
อืมเพชรในใจเนาะบ้าน
<laughs>
ตาที่มือตาเอาอีกแล้ว
เขาที่เริ่มติดมืออีกแล้วเนี่ย
อืมเงิน
<laughs> ผู้สาวหน่อยทั้งไหนมาเขาว่าผู้สาวหน่อย มักไล่มาหาเด่น
ที่ผมมีข้าวเย็นนะ
อืมมันก็บ่มีข้าวเย็นแต่ว่ามันก็เขาเอิ้นข้าวติดมือ เขาติ
เด็กเด็กที่ต้มมาสิ
ติดมือผู้สาวมาสาวจมหา
ใช่อยู่แล้ว
ต้นนี้ใบหยังวะเนี่ย
อืมกับพักไอ้นี่เดี๋ยว
โอ้ป่าว่ามาให้กินมือน่ะเที่ยวนะอืม
อืม ผมเก็บเอาอยู่ในกระขางกระท่อมเนี่ย
โอ้โหโอ้โหนี่คักเลย กินมันจิ้วจิ้วกัน ใบหยังไงต้องแสบแห้ง ยังไงยังไงใบม่วนเนาะ
ใบเนี่ยก่อนแม่นสังบ่แม่น แมงตูม
อืม
บ่แม่นใบเนี่ยว่ะ
ลูกค้าก็ตูม
อืม
มันรู้มั้ย
ผมกับลาบุก้อยเขากันครับ โอ้โหเห็นบอกว่าอะไรเมื่อกี้นี่ไหมหมดอ่ะ
อืม
โอ้ยมันมาอยู่นี่มันอยู่นี่
หืม
นี่หมด
มันขึ้นเมื่อกี้ป่ะ
แม่น
อืม
ใช่
อืม มันเหนียว มันเหนียวน้ำเพิงบ่
เออ
มันมันจังบ่ไหลลงไง
แม่น
ซ่าเจ้า
น้ำผึ้งที่ไม่ใช่น้ำผึ้งเลยคือเหนียว
อืม หอม เพิงโอ้แต่ว่า ทำบดได้สมน้ำผึ้งมันคือคือมันไหลลงเร็ว
อือ มันกระโจกเลยแหละครับ
ไหลสา
อ่ะหมดก็หมดเถอะ
ก็แบบนี้ กินไปแต่แสบน้ำซ่าเลย
หวานดิ
อืม
โอ้คนท้องวาบเลย
อืม จ้าผสมน้ำผึ้งพี่น้อง ผสม ผสม ไรเลือดไรยาง
เอ๊ะ
สูตรพิเศษ
โอ้ยเฮ็ดไข่แตกคือจังขี้ผู้น้ำนี่บาดนี้
สูตรสูตรพิเศษอยู่ใน ไฮยางนี่นะ บ่ต้องซื้อยาเลยจะกินนี่เด็กก็ต้ม
บ่
หากไม้ต้ม
บ่ค่อยกินนะครับยาพวกนั้นนี่ต้มเอาสมุนไพร
สมุนไพรอย่างเดียวเต็มไปเลยพี่น้อง จักหากยังจะหากยังเป็น เป็นยาหมดตัวอย่างเลย
เราเห็นตัวใดเป็นยาที่บ่ตัดถิ่มก็เสียไว้
นี่ นี่ ก็บอกพริกด้วย ยาแก้หวัดแก้ไอลังเทื่อหัวเจ้าของ สิไอเพิ่มมาต้มกินรัดไปเลยหายปิดถิ่มเลยยามเช้า
เด็ดเลยครับ
โอ้ แน่นอน
สูตรร่วมหมอเนี่ย
แสดงว่า ไม่ได้มาจาก พอเนาะ
ถ้าพ่อถ้าพ่อเพิ่นเป็นหมอยาหางไม้อยู่บ้านรักษาคนเบิดอำเภอเบิดจังหวัดน่ะ คนพวกไกลๆเขาก็พอรู้จักข่าวเขาเจ้าก็ไป
อืม
เพิ่นก็ให้เพิ่นก็พาไปเอาหางไม้ วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปซอกกับหางไม้เพิ่นเอามาให้เพิ่นละ
แต่ก่อนเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าบ้านเฮานะ มันจะมีขอดยาเพิ่นเนาะ
แม่น
กินแก้นั่นแก้นี่แก้โรคประดงแก้ คนอยู่กรรมอยู่ไฟเพิ่นว่าตอนนี้
แม่น
มันก็ไปฝนอืม
ยาคนบ่ได้อยู่กับอยู่แฟนตอนนี้แฮ่งดีแต่ว่าแถวนี้บ่มีบ่เคยเห็นแถวนี้บ่เห็นต้นไม้ต้นนั้น
อืม เพิ่นสิมีเป็นห่อไว้สิเลือกเอาได้มันเพิ่นสิฮู้ได้ว่า
อืม
หากหยังแต่หยังเพิ่นก็คอยฝน
แม่น
ใส่น้ำร้อนน้ำอุ่นเพิ่น กินเท่านั้นล่ะ หายสิ
ผมยอมรับผมยอมรับ
เป็นยาโบราณบ้านเฮา แต่เดี๋ยว
บางคนก็เอาไปถุงเดียว กลับมาหารอบสองโอ้ยเพิ่นซื้อสิ่งที่ของมาฝากอย่ามาบอกดอกบอกดอก รักษาฟรี
อืม
บ่เคยกินกินทอดน้ำเผาเพิ่นเนี่ย พอลูกไปหาหักโยหักไม้ให้บ่เคยว่าจะได้เงินซื้อขนมจักเทื่อหรอก
อืม
อืมไปหาอีกเนาะ
โอ้รถหมู่เพิ่นบ่
หมอแล้วเลยเราเนาะ
เอ้ามันบ่หันหมู่ทางไหนเรามาหากัน
นี่เขาเนี่ยลุงแล้ว บ้านข้างกัน เนาะบ่ค่อยอยู่นี่หรอกอยู่บ้านแม่แล้วผมนี่เดี๋ยวมันก็มาบ้านแล้ว อืม พี่ก็ไฟใส่ภาพสองอืม
กินยามกินยามใดก็คักเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแบบนิ่มๆ เอิ้น ถ้าอยู่มัน อากาศมันเย็นแล้วเนาะ
แม่น
มันบ่ค่อยได้สืบปานไหน
อืม
บ่ซั่นทั้งน้ำหูน้ำตาย่อยเลย <laughs> กินหมดน้ำบ่ข้าวอ่ะ
ลมพัดตะเวนแบบนี้สงสัยแล้วต่างกันหมดแล้ว
ย่านฝนบ่
อืม ที่ได้ยางกินไว้ได้สุดนี่
เออมันขึ้นลงนะ
ลงหาหมดแฮะ
อืม
แต่อยู่ให้กูลงได้ยายน่ะบอกมัน มันบ่ยังไง
กินเลยสิไปส่งนักเรียนนำเอ๊ะมัน ไปไหนเนาะคือจังเสียงฝนตก มันร้อนแฮงเกิน
เอ้ยไปกับรถยนต์ไปเนาะบ่ได้นั่งซาเล้งไปไหมเขาสิไปย่านเปียก <laughs> โอ้ยพี่
โอ้
ขวดมาใหญ่หนึ่ง
เขาไปรีอยู่หั่น
เอองัดเอางัดเอา เอาไม่แรงงัดพุ่นวะ
คักพี่น้องเอ้ย งัดออกมายามไหนก็บ่หมดจักเทื่อ พุ่นน่ะ ตักเห็นเว้ยไข่ปลาได้เป็นวะ
นี่ที่สมไข่ปลามาโอ้ยมาคักเลยผม วันที่เอาไว้เฮ็ดสมมันก็กระเทือนนะตัวเดียวสภาพมาเพื่อถอยก็แล้วเนาะ
เท่าไรก็กินได้บ่พี่แบบ
ครับพี่ปลอดสารพิษ อืม ตัวเนี่ยเสื้อสมดี โอ้ยอ่านเลย
ตัวใหญ่เจ้า
แต่ตะสันที่เถามาแล้ว
อืม
เบิ่นหุ่งที่เบิ่น เมียแต่น้อยหลายสมมันนะ
อืม แต่แล้วว่าลูกมันไงสามี
บ่แม่น
โอ้บ่แม่น
สำนีเนี่ยมาแต่พูน
อืม
มาโนนสวรรค์มองเข้าไปทางทำมิสิกสะพาน
โอ้
เปานี่มามาอยู่นี่
ได้ละผมนั่งนะโอ้นั่งอาปาก
อืมลูกไข่ข่อยคือสงบสงเงียมเลยป่ะ
บ่กล้ามาไกลเลยลูกไข่เลย อืม
เออแต่กินอยู่แบบนี้
อืม
มาหาปูสงบสงเงียมคักเนาะโอ้ตาย
โอ้จะเงี้ยหน่อย
เออ
โอ้เขาหูเนาะ โอ้โหเด้นี่ มาบ้านคนอื่นมันบ่
เออ
พวกนี้ก็ฮักมัน
เงินสามน้ำสี่พี่น้องเอ้ยครบสูตรเลยหมาตัวนี้ตายแต่ได้ลูกไข่ข่อย
เอามือ ตีนสองขา เฮ็ดคือคนกราบอ่ะ บ่เคยเห็นแน่ๆเห็นแต่ว่าถือกันแล้วก็มันง่ายๆใส่หมด นั่งอยู่ นอน อาปากจ้องปังแนมหน้าคนเหมาะ จะไป ที่นี่เขา
อืม
อย่างเขา ว่ามามันบุญเพชรตอนรับเขาจะได้
มันหายไปช่วงนึงอ่านเงียบไปโอ้ย เป็นอาทิตย์นะ
โอ้
มานี่จอยย่างโซ่มาเลยแต่กระสาวแต่กันได้มาน้ำกดมาตั้งแต่สองสามมือมันก็หายไป
ไปเรื่อยๆ
อืม
ไปไกลให้ ดู เขาเนี่ยคำๆพี่น้องเอ้ยหกโมง
แต่คือเก่า
ก็
โอ้ยลืมลืมลืม
อืมนั่นมา ก้นยังบอกแขกเลยตัวฮะ เอาอิ่มซะก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น อืม ลายผมขวาผมครับ อ๋อน่ะเปล่า ข้างนั้นเขาสินอนให้ พวกนี้มัน เขาหูยังดอกเขาจะให้ให้เออตัวอยู่หั่นล่ะตลาดล่ะ อยู่คนเดียว
ไอ้นั่นแห่งสละ ไอ้ไอ้จง ถ้าคนมามาหมาหมู่มันผู้เป็นคนที่ออกไปอยู่ผู้เดียวเลย
มันหูว่าจังได้ก็หายมัน
คือฮู้ เออ บ่ญาตินะบ่ญาติไผบ่ญาติไผ
อืม
ไปพุ่นแต่ให้เพิ่นต่างหากเลย
อืม หูอะ
โอ้เลยแต่ถ้ามีหมู่มาหาปุ๊บเราสิหนีอยู่ผู้เดียวเราหรอกยืนบ่นิ่งบ่ติงอ่ะ เรื่องตัว
ก็หูว่า ก็หูว่าเขาต้องให้มันล่ะเนาะ
อืม
มันเป็นคนดี พวกนี้เดี๋ยวก็เห็นบัก บักเปากินจังซี่ก็สิอ้าวมันจังคุณคือได้นะ
อืม อืม
นี่ก็คือบ่ได้ ไปแล่นมาหาจัง ตลาดนี้หมอเนาะ
ไอ้เจ้าเนี่ยข้าไปฝังดินไว้ไอ้เจ้านี่ไอ้เปาเนี่ยไปลากกินของหมอ
อืม บ่หนึ่งเอาบ่บ่หนึ่งเอาไปเสื่องใส่ขี้ดินเอาไว้
อืม เฮียดีถมเลยนักจออยู่แล่นไม่เนี่ยมาตกมันนี่เอายาง
สิ้นมันต่อ
อ่าไอ้เจ้าเปาก็ย่างเพิ่นมันจ้องย่องหั่นซอกหอยเขาเอาหมอที่เขาเฮ็ดหยังเนี่ย
อืม
หมอนี่ถมแล้วก็ย่างมานี่ไอ้เปาก็ย่างอ้อมพุ่นพุ่นฟาดพุ่นเกี้ยพุ่น
ย่างไว้
ไงบอกจงจงจงเปาฟาดแล้วแล่นกัน
ถมไว้
โอ้จับความดูมันนี่ก็ได้
อืม มันถมไว้แล้วมันสิไปเอาไม้มันต้องมาจง
เออเดี๋ยวไหม
ทั้งนี้เสือกลักกิน
<laughs> ลาจะเกมโก้มาเนี่ย
อืม ยำโกงนะหมอ
อืม
ดี
อืม
กันหัวเจ้าของผิดเอาเจ้าของถือกนี่
อืม
ไปเฮ็ดเพิ่นบ่ได้มันสู้เลย
ไม่ได้ซื้อไปเลย
บ่คือทางคำนี้
อืม
คำนี้พอสิสึกตีนะโอ้ยหมอบเนี่ย
อืม
เพราะมันเฮ็ดผิดดูเด้นะคำนี้
อืม
ฮัก
คาบ
ฮักคาบอันนั้น
คาบสิ่งคาบของตี นอนหมู่ไปตีบ่หนีบ่สู้ แต่เจ้าเป๋าเนี่ยบ่ได้ถ้าข่อยบ่ได้คาบข่อยสู้
กระเป๋า อืมข่อยบ่ผิดเด้ยังไม่ให้ข่อย
อืม
อืม ว้าวก็ฮู้
สิไปเท่าแห้งๆมันก็สิว่าผมบ่ได้เฮ็ดผมบ่ได้เฮ็ดเด้พ่อผมบ่ได้เฮ็ดก็สิว่าซั่นล่ะ
อืม
แต่บ่ฟังติล่ะฟังภาษาเขาบอกเนาะ
อืม
สู้ติเพิ่น
อืม
คือสิสู้แท้เด้อ บ้าโดนหมดแดงลงแล้วบัดนี้ ตายตายเททิมเททิม
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม ปลาหมดแดงตัวแถวนี่
อืม อืมต้นมะม่วงต้นเนี่ย
จักต้นบักม่วงจัก
มันมันไข่อะนะเดี๋ยวบ่หันมาหาป่ามาก่อน
จักต้นบัก ละหมอกเราไอ้ต้นไอ้นี่มีหมด
นี่ก็ นี่ก็ต้น
มะม่วงขึ้นเต็ม มีหอดสวนต้นยาง
ต้นยางแท่งหัวหลายหมดแดง
อืม
ที่ไปตัดไม้เสาไว้ให้ป้าตากแดดไว้มันแห้ง มากเพิ่นเขาไปเนี่ย
อืมแล้วกัน แต่มาเซตป่าแล้วล่ะ
อืม
คือของ เฮ็ด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ว่าเฮ็ดส้มผักหรือเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับพวกแนวนี้
อืม
เพิ่นสิรู้จักกว่าเนาะผู้ใหญ่ผู้หญิงเนาะ
แม่น
ละเอียด
อืม
ว่าไข่มดแดงมันก็แย่เป็นคัก เป็นของเพิ่น อืมบ่มา
อืม แพ้
ผมของขายของ
โอ้กระเป๋า โอ้ยตากินตะไคร้เบิดวันนี้ยาแล้วบัดนี้
อืม
กระดูกกากบ่เอาเด้เนื้อบ่เอาเด้ อืมเอาอ่านนะ เบาๆเราไปที่ข้าคอ โอ้ยดูไข่หอยนอนข้างนอนระเบียบเรียบร้อยเลยวะ
อืม
ให้หมอบตอกขาอย่างดีเลย
เออเนาะ
เออใส่หูไปนี่นะ
เออเป็นตาถ่ายมัน มันแนมหน้าเนี่ยมัน
เออ
ตรงนึงมัน
หมาบางปกติหมาที่บ่อยู่นิ่งแบบนี้นะที่บ่นอนนิ่งแบบนี้
โอ้ยมา เออ มีแต่ เห็นคนสิตื่นโอ้นอนนิ่งนอน นอน สองขาหน้าเหยียดสองขาหลัง ตะมอบตะเม็บอยู่
อืม เนาะ
โอ้
ได้มาถึงบ่ได้ยินเสียง
จะพี่น้องเอ้ย ก็เหลือแต่ ถวยเป่าแล้วมันอีก ก่อยไหมลาบ เออไทยเบิ่งเนี่ย มันซื้อหยังนี่นะ
แล้วแล้วจะถ่ายถ่ายให้ย่าเบิ่งก่อน
อืม ไปหาอย่าไปใจมันนะถูก
ถ่ายวิดีโอเลย
ไปอยู่จังหน่อยมาจาก
เบิ่งนั่นดิเฒ่าเอ้ยลูกสะใภ้เจ้า
<laughs> บ่ติงบ่ปาก
นอนนิ่งบ่นี่บ่ติงนะแต่มานอนไว้ถ้าเดี๋ยวหมู่เขาเจ้าญาติกินหัวกินปูกินปลาบ่บ่ลุกเลยแบบ
อืม
โอ้ยมันเป็นแต่แท่ง เรียกเอาแต่บ่
กำลังกินข้าวกินน้ำ
อีละ โอ้หุ่นเดี๋ยวเบิ่งหน้ามับเลย
<laughs> โอ้ย
นั่นนั่นบ่ได้กล้าขาคอที่นั่น
จักกีสีนคร ได้ลูกสะใภ้เด้อพี่น้องเอ้ยมา
มีลูกสะใภ้แล้วครับมีลูกสะใภ้แล้ว
อืม
เอ้า ตายบ่ได้ตัดวิดีโอติ
คนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนี่ มองได้ มันก็ฮู้คือกัน
แม่นผู้นี้ฮู้นะ
คนใจดีเลี้ยง มันก็สิมักมาอยู่
ไปแล้วครับมีลูกสะใภ้แล้ว เอา สักกะมาโอ้ย
ไปมา
อันตัวนี้ บัวติดตัวนี้ ไปหาเมียเอาไปหาเมียซะไป โอ้ยเพิ่นไปเดี๋ยวเมียเพิ่นละโอ
อืม เออเพิ่นเรียกกั้นอื
อืม
ม
ตายตายตาย
เพิ่นยังมาติดมาติดบักอานนี่
ไข่ไว้ อืมเรียกอะไร
อืม
โอ้หน้านี่หน้าแล้วขึ้นหน้าหมีนี่ไหม เป็นขึ้นหมาเลยเนี่ย
คือคือพวกจิ้งจอก
อืม
พวกม้าฉลาด
นี่อีละโอ้ยคือจักเดือดบอกอ๋อบ่ได้ให้บ่ได้ให้บ่ได้ให้มาแล้วมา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 
อืม อืม
เฮ้ยไปอาลาเลยบาด
ตกใจ
มามาบ่ได้ให้บ่ได้ให้มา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 
ตกใจ มันก็มาเองนะอย่าไปบอก คืนเนาะ ไปปอบเขาวะ
ตายญาติญาติปูบาด
อ่านไปปอบ อืม ปลอบใจเด้ออ่านเด้อ <laughs> โอ้ อืม ไปเพิ่น ไปบอกมันเที่ย
อืม
ไปบอกหมอก็ ตกใจก็ไปบอก
ได้อีละ
<laughs>
โอ้ยจักเดือดอ๋อ บ่ได้ให้บ่ได้ให้บ่ได้ให้มาแล้วมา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 
อืม อืม
ไปอาลาเลยบาด มามาบ่ได้ให้บ่ได้ให้มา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 
ไปแล้วไปอยู่ไสล่ะ
อืม
อืม
หน้ารถอยู่ เดี๋ยวแก้แล้วเนาะ
อืม ไปว่าบักอ่างอ่ะ
อืมอืม
อืม กลางมันพวกตัวนั้นมันกินบ่ได้มันคาคอ
โอ้ยจักเดือดอ๋อ บ่ได้ให้บ่ได้ให้บ่ได้ให้มาแล้วมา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 
<laughs>
ไปอาลาเลยบาด
เออ
มามาบ่ได้ให้บ่ได้ให้มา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  ไปใช่แล้ว
อืม
เมื่อไหร่บ้าง
มันยัง บ่ทันเข้าใจ
อ้าวมันเป็นหยังเนี่ย อ๋อมันจัดเข้าไปเก็บอยู่ในฝุ่นตัวไหม
อืมก็ก็ไปเก็บ มีหม้องเก็บ
อยากเยอะมาจะใส่อันนี้ โอ้เบื่อดิ
โอ้ยเขาก็ยังกระแสบพี่น้องนะ เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็ค่ำเดี๋ยวก็มืดทายให้มั้ง ก็นี่ต้มปลา ตึกหาได้ช่วงว่างบ่ายๆเนาะ เอาอุ่นบ่ เป่า ปิดโทรศัพท์ก่อน
อ่ะพูดได้เหรอ
ปิดก่อน